สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำตัวอักษรให้มีขนๆคล้ายๆตุ๊กตาแบบนี้นะครับ ใครที่อยากทำตัวอักษรให้เป็นลายขนๆคล้ายๆตุ๊กตานี้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จเลยนะครับผม ตัวหนังสือพวกนี้เราสามารถเอาไปประกอบให้เป็น เป็นปกโปรไฟล์อะไรของเราตามสื่อต่างๆได้หมดเลยนะครับผม นี่ครับตัวอักษรตัว D ตัวนี้ครับผม เราสร้างจากโปรแกรม Illustrator นะครับ ให้มันมีขนขนแบบนี้นะครับผม วิธีการก็ไม่ยากครับ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถทำได้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็กดย้อนหรือกดกลับไปดูวิธีการได้ตลอดนะครับ ในคลิปของผมจะสอนแบบทีละขั้นตอนสำหรับคนที่เรียกว่ายังยังยังผมนี่ผมเริ่มจากการสร้างตัวดีขึ้นมานะครับผม ตัวดีแล้วเอาแต่เส้นข้างนอกครับ ผมจะทำไปไวๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็ย้อนกลับนะครับ กดเปลี่ยนให้เป็นสโตรกครับ นี่ครับ ทำเส้นให้เป็นสโตรกก่อน ครับผม แล้วผมก็ทำการตัดจุดตรงนี้ออกโดยการคลิกครับ นี่ครับกรรไกรตัดกดลงไปจุดตรงนี้ครับ เส้นก็จะขาดออกจากกันนี่ครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เอามาไว้จุดเดิมครับ โอเค เราไปต่อกัน เรา นี่ครับ ผมจะทำไป แล้วก็ทำไปช้าๆนะครับ ทุกคนดูตาม ถ้าใครยังสงสัยหรือไม่เข้าใจก็สามารถหยุดสต็อปแล้วก็ไปทำที่คอมของตัวเองได้นะครับผม ต่อมาผมก็สร้างวงกลมขึ้นมา นี่ครับ ผมก็ใส่สักสองนะครับ ปรับสีครับ แล้วก็เลือกสีตามที่เราชอบเลยครับ เรา เราจะชอบอักษรให้มันเป็นสีอะไร ครับผมก็เลือกสีไหนดี สีฟ้า สีฟ้าเทอร์คอยซ์ อ่า อันนี้สวย โอเค นะครับ เราสามารถเข้ามาเลือกตรงโหมดตรงนี้ได้ครับ เป็นอิสระตามใจตามที่เราชอบเลยนะครับผม ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับผม แล้วผมก็จะทำให้มันเป็น gradient หน่อย โดยคลิกที่ gradient ตรงนี้นะครับผม ใคร คอมใคร โปรแกรมใครที่ยังไม่มี gradient นะครับ ที่หน้าต่างให้มาคลิกที่ Windows ครับ ก็จะเพิ่มคำว่า gradient เข้ามาอยู่หน้าต่างตรงนี้นะครับ นี่เพื่อนๆลองไปคลิก คลิกตรงคำว่า Windows ครับ แล้วก็มาคลิกคำว่า gradient gradation นั่นเองครับผม หน้าต่างก็จะเด้งมาตรงนี้ โอเคครับผม ผมก็จะทำสีฟ้าให้เป็น gradient โดยการลากลงมาใส่เลย ง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็ลบสีดำทิ้งนะครับผม แล้วผมจะใส่องศาตรงนี้ให้เป็นแนวตั้งครับ ก็คือ เก้าสิบ เก้าสิบ นะครับผม ทีนี้สีก็จะอยู่แนวนี้แล้ว ผมไม่ชอบสีขาวครับผม ผมจะเปลี่ยนสีขาวตรงนี้ให้เป็นสีอื่น เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกสีได้แบบอิสระเลยครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ Copy วงกลมลงมา อีกวงหนึ่งนะครับผม ขนาดเท่ากันครับ ขนาดวงกลมเท่ากัน ระยะก็กะเอาครับ ก็ select วงกลมทั้งสอง เลือกทั้งสอง แล้วผมก็เดี๋ยวนะ ผมจะกด Object แล้วก็มาที่คำว่า Blend Mask กดคำว่า Mask นะครับผม ชึบ อย่างนี้ครับ กดตามผมไปครับ มันก็จะมีสี่ก้อน ทีนี้มันยังน้อยไปครับ ยังน้อยไป เรามาเข้าตรงเครื่องมือตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Blend Tool นะครับ มันจะช่วยให้มัน Blend เยอะขึ้น สเต็ปเยอะขึ้นนะครับผม เรามากดแถวที่สามเลยครับ กดเข้าไปเลย ตามรูปเลยนะครับ เอาตามนี้แล้วกดโอเคไปเลยครับ หรือเราจะใส่ตรงนี้เป็นสอง ไม่ได้ครับ ยิ่ง ยิ่งเยอะ ยิ่งตัวเลขเยอะ เอ่อ ตัวแสดงผลมันก็จะน้อยครับ นี่ครับ เห็นไหม วงกลมเราก็จะน้อย ทีนี้เราต้องการสเต็ปเยอะๆ เราใส่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เข้าไปเลยครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคนะครับ ไปแบบเร็วๆครับ เมื่อเรากด โอเคเรียบร้อย ก็จะได้ แท่งไอ้นี้มาครับ เราไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม ผมจะเลือก วัตถุทั้งสองชิ้นนี้ แล้วก็ทำการ Replace Spline ตัวดีของผมก็จะเปลี่ยนมาเป็น หน้าตาแบบนี้ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ ใกล้มีขนออกมาแล้วนะครับผม ต่อมา ต่อมานะครับผม ผมก็จะ ทำการสร้างขนให้กับตัว ตัวดีตัวนี้ครับ โดยการเข้ามาที่ Appearance ครับ กด เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ มาที่ Distort and Transform ครับ นะครับผม ทันไหมครับทุกคน ถ้าใครไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปได้ครับ แล้วก็มากดแถวที่สามครับ อ่า เรา เราก็มาใส่ตัวเลขตรงนี้ได้เลย ผมจะใส่ตรงนี้ ห้าสิบ นะครับผม ใส่ ห้าสิบ ตรงนี้เราสามารถเลื่อน เลื่อนดู ดูได้ แล้วก็นี่มันจะมี Preview ตรงนี้นะครับผม Preview Preview ดู เราชอบตัวขนเล็กขนใหญ่ เราก็สามารถเลื่อนได้ครับ นี่นะครับ สี่สิบ ก็จะประมาณนี้ หกสิบ ก็จะประมาณนี้ ครับผม เรา เราสามารถเลือก เลือกได้เลยนะครับ ตาม ตามใจ ตามความชอบของเราเลยนะครับ ขนเล็กขนใหญ่ครับ ขนคล้ายๆตุ๊กตานะครับผม นี่ครับ ตัวดีของเราก็จะมี มิติ โอ้โห ตัวหนังสือสวยขึ้นมาทันทีนะครับ เราก็เอาไปประกอบ นี่ครับ ผม ผมจะใส่ เก้าสิบ ครับ โอเค แล้วก็ติ๊ก corner ตรงนี้ แล้วกดโอเคไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ เราก็จะได้ ตัวดีที่มีขนขน ตัวหนังสือที่มีขนขนนะครับผม นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับผม อ่า ยังไงต่อ จะใส่ background ดีไหม อ่า ใส่ background หน่อยแล้วกัน อืม เอาไว้ข้างหลัง เป็นไงกันบ้างครับทุกคน สำหรับการทำตัวอักษรตัวดีให้มีคนขนนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องของเราเลย หรือใครที่อยากให้ผมมาสอนวิธีการทำอะไรในโปรแกรม Illustrator คอมเมนต์ ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม ช่อง Kendo Design ก็กลับสวัสดีครับ